สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TOYOTA Fortuner GR Sport นะครับผม คันนี้ลูกค้าเคลือบเซรามิก Super Resin ไปนะครับ หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็แถมฟิล์มใสกันรอยฝากระโปรงด้วยนะ คันนี้ทำไปนานมากๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าหลังจากที่ใช้บริการกับเราไปหลักปีแล้วเนี่ย เขายังสวยอยู่ไหมนะครับ แล้ววันนี้มาทำอะไรนะครับ คันนี้มารอบ service นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าฟิล์มใสกันรอยที่ติดไปเนี่ยมันปกป้องได้จริงไหมมันใช้อะไรได้จริงไหมนะครับอ่ะเราลองดูครับริ้วรอยบนฝากระโปรงเยอะมากนะครับ ริ้วรอยเยอะมากๆเนี่ยจะเป็นพวกยางไม้ขี้นกต่างๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเห็นข้อดีของการติดฟิล์มใสกันรอยไปเลยนะครับผมเห็นไหม มีมีมีขี้นก ถามว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็เข้าชั้นสี่รถเรานะครับผมแต่ว่าจะมีบางอันอ่ะอย่างเช่นนี่นี่อันนี้ สะเก็ดหินนะครับเรียบร้อยทะลุเข้าไปยันฟิล์มเลยนะครับอันเนี้ย ไม่แน่ใจไม่ไก่ก็แมวไม่แมวก็นกอ่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นริ้วรอยพวกนี้อาจจะไม่สามารถจะทนได้เพราะฟิล์มใสกันรอยเนี่ยกันรอยก็จริงนะครับผมแต่ว่าถ้ามันมากกว่าหรือว่าอุบัติเหตุหรือเป็นพวกรุนแรงแบบนี้ก็กันไม่อยู่เหมือนกันนะครับผมเขาก็มีขีดจำกัดเช่นกันนะครับผม ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนที่มันเป็น body ทั้งหมดนะครับหลังคาแก้มกันชนต่างๆก็จะไม่ได้ติดฟิล์มนะครับก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกนะครับผมแต่คันนี้ลูกค้าปรับผิวส้มด้วย นะครับปรับผิวส้มด้วย ให้ดู ยังเงาอยู่เลยนะครับยังเงาอยู่เลยนะครับเพราะมีการขัดปรับผิวส้มด้วยแต่นี่เป็นริ้วรอยนะครับอันนี้ลึกนะครับออกไม่ได้แล้ว อ่าส่วน piano black ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี แมลงนะครับแมลงในเวลาเราขับเร็วๆก็ชนปุ๊บมันก็จะเสียชีวิตอยู่บนนี้นะครับตายอยู่บนนี้คราบเคิร์มมันก็จะกัดกันอยู่บนสีรถนี้เพราะว่าแมลงเนี่ย เลือดหรือไขมันข้างในเขาเป็นกรดนะครับผมก็จะทำปฏิกิริยากับชั้นแลกเกอร์ของเราก็จะอยู่เงี้ยนะครับไม่ออกแล้ว นะครับผม แล้วก็ตัว body ก็ยังเงาฉ่ำอยู่เลยนะฮะยังสวยอยู่รถเขาสีแดงนะครับผม ฉ่ำมากเลยนะครับพลาสติกนี่ก็จะมีการ cleaning ให้ตัวล้อนะครับก็จะมีการ cleaning ให้ซุ้มล้อต่างๆนะครับก็จะมีการ cleaning ให้นะครับในรอบ service นะครับผม หลังคงหลังคา rack ต่างๆนะครับทำการ clean และขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ service นะครับผมโปรแกรมเซรามิกเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เกรดนะครับเกรดที่หนึ่งจะเป็น รถเก๋ง ห้าพันเก้าร้อย รถไซส์นี้จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมก็จะดูแลหลังการขายจะเป็นทรีทเมนต์เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นโปรแกรมสอง สาม สี่เนี่ยจะมีการขัดลบรอยทั้งคันให้ใหม่เลยนะครับส่วนลูกค้าจะเลือกปกป้องหนึ่งปีสามปีหรือห้าปีก็จะมาซอยย่อยเข้าไปอีกครับราคาก็จะแตกต่างกันแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นคันนี้ทำไปดูแลสามปีเข้าปีที่สองแล้วยังสวยเงาอยู่เลยเพราะว่าทุกๆหกเดือนจะมีเรียกกลับเข้ามาเพื่อทำการขัดลบรอยหรือว่า recoat นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเด่นของเรานะครับดูแลหลังการขายของเราถึงแน่นอนเป็นรอยมานะครับมีปัญหามารอบ service เราขัดให้ใหม่และเคลือบให้ใหม่ทั้งหมดรถก็จะสวยเงาอย่างนี้ตลอดที่เรา ประกันกันอยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยกระจกทุกบานนะครับเป็นคราบน้ำใช่ไหมทำการลบคราบน้ำและเคลือบให้ใหม่หมดเลยนะครับสวยๆกลับไปแบบนี้คือมองผ่านๆเนี่ยเหมือนรถเพิ่งเคลือบครั้งแรกแต่จริงๆคือรอบ service ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เป็นบริการหลังการขายนะครับจุดเด่นของเราเลยเรื่องบริการหลังการขายเรามั่นใจว่าเราดูแลลูกค้าทุกคันดีมากนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยากใช้บริการนะครับหรืออยากเป็นสมาชิกกับพวกเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม Zhane Car Spa นะครับจะเอาโปรแกรมถูกหรือแพงมากติดต่อมาได้เลยครับเราคุยกันได้เอาแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ